เมื่อพูดถึงหุ่นยนต์ตัวสีฟ้าเราจะนึกถึงโดราเอมอนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะได้รู้จักกับ หุ่นยนต์ตัวสีฟ้าอีกตัวที่เป็นเกมไม่ใช่การ์ตูนนั่นก็คือ Rockman กันครับ แต่ก่อนที่จะดูคลิปนี้ขอให้กดติดตามและกดไลค์กันก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เย้ อันดับที่ 10 Surge Snake เป็นท่าที่จะปล่อยงูออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ เอกลักษณ์ของท่านี้ก็คืองูมันน่ารักดี และมีโอกาสโดนศัตรูแต่ก็ไม่เยอะมากหรอกนะครับ อันดับที่ 9 Gemini Laser เป็นท่าที่จะปล่อยลำแสงออกมา มันทำอะไรได้บ้าง และมันดูดียังไง เราไปดูกันเลยครับ ท่าไม้ตาย Gemini Laser มีท่าไม้ตายที่มีประโยชน์ที่ว่ามีโอกาสโดนศัตรูเยอะ มันจะสะท้อนกำแพงประมาณ 5 รอบ แล้วมันก็จะหายไป ถ้าผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนศัตรูผมให้ 44% เลยครับ อันดับที่ 8 Magnet Missile เป็นท่าที่จะยิงแม่เหล็กออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ เอกลักษณ์ของมันก็คือแม่เหล็กมันเท่ดี และมีโอกาสโดนศัตรูเยอะ ถ้าผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้ 99% เลยครับ ถ้ายิงดีนะครับ อันดับที่ 7 Silver Tomahawk เป็นท่าที่จะโยนขวานออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ Silver Tomahawk เอกลักษณ์ของมันก็คือมันโยนขวานออกมา ขวานมันดูเป็นอิสระดี และมันสามารถทำให้ยามาโตะแมนตายไปได้ในเพียงไม่กี่ทีเลยครับ แล้วก็เป็นท่าที่บังคับง่ายดีด้วยครับ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าคนที่เพิ่งมาเคยเล่นใหม่อยู่ อาจจะเล่นไม่ค่อยดี เพราะบังคับไม่ได้นะครับ ต้องไปฝึกมาก่อนนะครับ อันดับที่ 6 Laser Trident เป็นท่าที่จะปล่อยตรีศูลออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ เอกลักษณ์ของ Laser Trident คือตรีศูลมันดูเท่ดี และมันยิงง่ายดีด้วย แค่ยิงเหมือน Rock Buster หรือ M Buster นั่นเองครับ ข้อดีของมันคือมือใหม่แบบผม มันจะยิงได้สะดวกสบาย ไม่เหมือนท่า Silver Tomahawk ที่ต้องฝึกมาหน่อยนะครับ อันดับที่ 5 Hornet Chaser เป็นท่าที่จะปล่อยตัวแตนหรือตัวต่อออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ เอกลักษณ์ของ Hornet Chaser คือ ต่อหรือแตนมันดูเท่ดี และดูน่ารักดีด้วยครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 4 Elex Beam เป็นท่าที่จะปล่อยสายฟ้า 3 ด้านออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ Elex Beam เอกลักษณ์ของมันก็คือสายฟ้า 3 ด้านของมัน ดูเป็นเอกลักษณ์และอิสระแถมยิงง่ายด้วยครับ อันดับที่ 3 Pharaoh Shot เป็นท่าที่จะชาร์จพลังบอลกิงกิออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ Pharaoh Shot เอกลักษณ์ของมันก็คือมันรวบรวมบอลเกงกิและโยนออกมา มันดูเท่ดีและเอกลักษณ์ที่ผมชอบมากที่สุดคือมันใช้ง่ายมากเลยครับ อันดับที่ 2 Shadow Blade เป็นท่าที่จะโยนดาวกระจายออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ เอกลักษณ์ของ Shadow Blade คือมันสามารถย้อนกลับมาหาเราได้ แต่เอกลักษณ์ที่ผมชอบมากที่สุดคือดาวกระจายมันเท่มากเลยครับ เราก็มากันถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 1 Metal Blade เป็นท่าที่จะโยนกงจักรออกมา ท่าเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
เอกลักษณ์ของท่านี้ก็คือกงจักรมันสามารถบังคับซ้ายบังคับขวาหน้าหลังอะไรได้หมดเลย มันมีประโยชน์มากๆเลยล่ะครับ และมันสามารถทำให้เมทัลแมนและแฟลตแมนตายในเพียงไม่กี่ที ก็จบกันไปแล้วนะครับ 10 อันดับร่างที่ดูเท่มากที่สุด และใช้ง่ายมากที่สุด ถ้าชอบร่างไหนขอให้เขียนคอมเมนต์ลงมานะครับ ใครที่เขียนขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ